คุณผู้ชมคะต้องบอกนะคะว่ารายการของเราออกอากาศเสาร์อาทิตย์ เย็นๆแบบนี้หิวข้าวหรือยังคะอาจารย์
ตอนแรกก็ไม่ค่อยหิวนะแต่ตอนนี้กำลังจะเริ่มหิวแล้ว
เพราะด้านหน้าของเรานะคะคือข้าวหมกไก่บังลีมนั่นเองนะคะแน่นอนค่ะวันนี้ทั้งสองท่านมาอยู่กับเราแล้วนะคะท่านแรกค่ะคุณอริสานะคะอีกท่านหนึ่งคุณอนิรุธทั้งสองท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
ด้านนู้น
ครับ
สวัสดี
ะ
คือดรณัฐพล
ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
นะคะ
ครับอาจารย์ครับ
อยู่ด้วยกันทั้งสองท่านแต่ชื่อเล่นสองคนนี้เท่มาก
ใช่ครับ
ชื่อเล่นว่า
ครับ
คุณ
บังก่อน
อ่า ชื่อบังลีมชื่อเต็มๆอับดุลฮาลีมครับ
บังลีม อ่าเรียกบังลีม
โอ้อับดุลฮาลิม
ใช่
บังลีมบังลีมเหมือนชื่อเจ้าเจ้าของร้าน
อ่า
ใช่ครับ
ใช่นะครับ
ชื่อบังนะอ้าวอีกคนนึงค่ะ
ใช่
ชื่อฮุสนาค่ะ
ฮุสนาฮุสนาเราเรียกกะได้ไหมหรือว่ากะเป็นพี่สาวหรือน้อง
ค่ะ
กะแปลว่า
สาวนะ
เป็น
พี่ฮะ
กะเป็นว่าพี่
อืมค่ะ
ใช่ครับผม
พี่เขาเป็นพี่
แล้วอ่าโอ้ช่างกล้าเนาะคุณเมลดาแหม
อ่าครับ
อุ้ยแรงอ่ะวันนี้พิธีกรร่วมเราแรงมากช่างกล้าถ้าเป็นน้องสาวเขาเรียกอะไรคะภาษามุสลิมเขาเรียกว่าน้องสาว
ก็น้องเนี่ยแหละค่ะ
อ่าเรียกน้องครับผม
เรียกน้องได้เลย
เรียกน้องอ๋อเรียกน้องได้
ค่ะ
อ่า
ครับ
เลย
โอ
น้องได้
อ่ะ
เค
เลย
ต้องถามหน่อยว่าที่มาที่ไปบอกว่าทำธุรกิจเนี่ยเริ่มมากี่ปียังไงกี่เดือนกี่ปี
อ่า น่าจะครบประมาณสิบเดือนละ
สิบเดือน
ใช่ครับ
ฮาลีมเริ่มจากตรงไหนจุดเริ่มต้นที่จะมาทำธุรกิจส่วนตัวคะ
อ่า จุดเริ่มต้นนะครับก็คือเราคือทางศาสนาอิสลามเนี่ยก็จะมีแบบงานเขาเรียกว่างานทำบุญ
ค่ะ ค่ะ
ทำบุญของมุสลิม
อืม
นะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็จะแบบ ก็จะมีอาหารต่างๆนะครับ ก็จะมี
อ่า
อืม
ข้าวหมก ก็คือผมผมได้แต่งงานกับน้องเนี่ยเมื่อต้นปีห้าเจ็ด
ครับ
ตอนปี
อ่า
นะครับก็ไป
ห้าเจ็ดนี่ประมาณปีนึงแล้วนะ
ใช่ครับผม
อ่าค่ะ
ครับก็เลยไปไปกินข้าวข้าวหมก
ครับ
ค่ะ
ผมก็เออข้าวหมกเนี่ยของของใคร
ค่ะ
ครับ
มันอร่อยรสชาติอร่อย ผมก็ทำงานอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
นะครับ ตรงด้านนี้ก็เลยชิมไปชิมมาก็ครั้งแรกยังไม่ยังไม่ติดใจเลยแต่แต่คือถามแล้วอร่อย
ครับ
ยังไม่ได้ถามแฟนว่าคือข้าวหมกใคร
อ่า
นะครับ พอมากินครั้งที่สองผมถามว่าข้าวหมกใครอ่ะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
อ๋อข้าวหมกพ่อพ่อตา
อ่
อ่า
พ่อต
า
หลังจากนั้นนะครับผมก็เอ้
า
เข้าทางเลยทีนี้
ย อ่าใช่ครับ
แต่ตอนนั้นแต่งงานแต่งงานหรือยัง
แต่งแล้วแต่งแล้วครับ
แต่งแล้วตอนนั้นอ่า
อืม
ก็เลย
ค่ะ
ก็เลยนั่งคิดว่าเอ้ยเราจะทำไงดีกับ
ครับ
เราสามารถต่อยอดของเขาได้ไหมจาก
คือถ้าไม่แต่งนะคิดว่าอะไรหรือเปล่าจะจีบลูกสาวเขา
น่ะอยาก
อ๋อ
โอ้
ได้สูตรข้าวหมก
นั่นไงสิเออ
แก
<laughs> ครับ
อ่ะ
ก็เลย
ค่ะ
ตอนแรกก็จะต่อยอดยังไงเขาขายอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับเราก็
ครับ ครับ
ค่ะ
จะต่อสาขาที่สองเขา
ค่ะ
แค่นะ
อ๋อแสดงว่าอ่าทางคุณพ่อเนี่ยได้เปิดร้านขายอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พอเราเริ่มเอ๊ะมันเราเราเริ่มอินกันละพอ
ใช่ ครับ
อืม
ทานอร่อยเราก็รู้สึกว่า
ครับ
อยากจะทำอย่างไรถึงจะเอาสาขา
ใช่ใช่
ของที่คุณพ่อเนี่ยมีอยู่แล้วไปขยายต่อ
ใช่ครับ
อ่ะถามหน่อยตอนนั้นฮาริมทำอาชีพอะไร
ผมทำเป็นช่าง network ครับอยู่บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน
อ๋ออยู่ปูอยู่บ้านปูเลยนะก็ไม่ธรรมดานะอ่ะ
นะ ครับ
<laughs> ครับ
แล้วตอนนี้ปัจจุบันยังทำงานอยู่ไหมคะหรือว่าออก
ทำงานอยู่ครับทำงานอยู่ใช่ครับ
ทำงานด้วยถ้าอย่างนั้นหน้าที่หลักเขาเป็นฮุสนาสิ
ใช่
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 ค่ะใช่
ไหมเอามาถามผู้หญิงบ้างดีกว่าหน้าที่หลักตอนนี้เลยคือเราคุมร้านหมดเลยหรือเปล่าคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ทำคนเดียวเลย
ทำคนเดียวค่ะ
โอ้ตายแล้วคุณผู้ชมไม่เห็นภาพว่าฮุสนาจะคุมร้านได้ยังไง่
ใช ดู ต้องดูต้องดู
ต้องดีต้องดูเพราะว่ามีหน่วยกล้าตาย
นั่นแหละ
ต้องให้ชิมนะเอาซีพร้อมไหมพร้อมไปเลยค่ะ
เฮ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่มันกินไก่นี่ โอ้ น้องไก่ พี่รู้ว่าใจของเธอแสนเศร้า เขาเอาตึ๊ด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  กันแล้วไปบันเธอโอ้ โอ้โหคุณผู้ชมนะกลิ่นไก่มาแบบนี้นะทำให้ผมนึกถึงเพลงของอะไรนะน้องกงน้องไก่ไก่ย่างถูกเผาแต่วันนี้เราไม่ได้หาไม่ได้พาคุณผู้ชมครับมาดูไก่ย่างแต่พาคุณผู้ชมครับมาดูเขาหมกไก่เออแล้วหมกไก่มันหมกอะไรข้าวหมกไก่หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยนะฮะแต่ที่แน่ๆนะครับวันนี้ครับพี่เมย์ให้ผมมาดูที่นี่ครับเขาบอกว่า เป็นการหมกไก่ที่อร่อยที่สุดเลยจะอร่อยขนาดไหนเนี่ย เข้าไปดูกันเลยดีกว่าครับ การรายงานข่าวตกงานอย่าตกใจวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่รามนะครับผมซึ่งมีเหตุการณ์นะครับมีการหมกมันเกิดขึ้น ไก่โดนฆาตกรรม หมก น่าเศร้ามากเราไปพบกับผู้ที่หมกไก่กันดีกว่าครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
พี่นานะครับ
ค่ะนาค่ะ
พี่นาได้หมกไก่ลงไปในหม้อนี้
ค่ะ
นะฮะโอ้โหนอนกันเต็มเลยนะฮะ
<chuckles>
กลิ่นหอมมากเลย
ค่ะ <chuckles>
มาถึงที่นี่แล้วคุณผู้ชมนะครับต้องคุยพี่นาในเรื่องของการทำข้าวหมกไก่
ค่ะ ค่ะ
ความเป็นมาก่อนจะมาทำข้าวหมกไก่
ค่ะ
แล้วปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเปิดมาได้นานแค่ไหนเดี๋ยวมาคุยกันนะครับตอนนี้นะฮะคือเปิดเปิดร้านข้าวหมกไก่
อ่า ค่ะ
อยู่ที่ซอยราม
รามคำแหงห้าสิบสามค่ะ
ห้าสิบสามใช่ไหมฮะเปิดมานานหรือยังครับ
ค่ะ เอ่อเข้าเดือนที่สามแล้วอะค่ะเดือนนี้
เข้าที่สามแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้าเปิดร้านข้าวมันไก่เนี่ยข้าวหมกไก่เนี่ยเป็นทำอะไรมาก่อนครับ
คือก่อนหน้านี้อะค่ะคือยังไม่ได้ทำอะไรเรียนเรียนหนังสืออะค่ะแล้วก็คือตอนนี้ก็เรียนก็เรียนได้อยู่มเอ่ออยู่รามคำแหงปีหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ก็คิดว่าอืมอยู่เฉยๆมันมันไม่มีอะไรทำก็เลยอยากจะเอ่อสานต่อจากพ่ออะค่ะจริงๆข้าวหมกไก่เนี่ยมามาจากคุณป้าคุณป้าเป็นคนคิดค้นขึ้นมาค่ะแล้วก็
อืม ครับ
สอนคุณพ่อคุณพ่อก็ทำขายมาห้าปีแล้วค่ะขายมาห้าปีแล้วขายที่เลียบทางด่วนทับช้างอะค่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะแล้วก็เราก็เลยคิดว่าเออเราอยากจะสานต่อเราก็เลยมามาทำทำเองเปิดร้านเอง
อ๋อนี่คือเพิ่งเปิดที่นี่เลย
ค่ะ ใช่ค่ะเพิ่งเปิด
แต่ของคุณพ่อคือจะเปิดอยู่ที่เลียบทางด่วน
เปิดที่เลียบทางด่วนทับช้างอะค่ะ
เป็นสูตรเดียวกันเลยใช่ไหมฮะ
สูตรเดียวกันค่ะ
อ๋อก็คือเป็นเวลาว่าง
เป็นสูตร เป็นเวลาว่างค่ะ
เราก็เลยต้องมาเปิดร้าน
ค่ะ
ช่วงแรกๆลงทุนเป็นเยอะไหมฮะ
แล้วก็คือจะเอ่อประมาณสองหมื่นคือสองหมื่นก็คือมีค่าหม้อค่าทำร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ่าแล้วก็ก็ลงทุนข้าวหมกเนี่ยประมาณแล้วก็สี่พันบาท
ครับผม
ค่ะ
วันแรกช่วงแรกที่เปิดเลย
ช่วงแรกที่เปิดเนี่ย
เป็นยังไงบ้าง
เอ่อก็ช่วงช่วงแรกที่เปิดเนี่ยคนยังไม่รู้
ครับ
คนยังไม่รู้ก็ก็มีมีปัญหานิดนึงค่ะมันจะเป็นอุปสรรคนิดนึงตรงตรงที่ว่าคนยังไม่รู้เอ่อตอนนี้ก็ก็ก็เริ่มรู้แล้วบ้างเพราะว่าลงเพจ
อืม
Facebook เอาไว้อะค่ะ
ครับผม
ค่ะตอนนี้ก็ก็พอได้อยู่ก็ก็ได้เรื่อยๆอะค่ะ
ฮะ เพราะส่วนใหญ่เราเปิดเรามาเปิดที่นี่เนี่ยก็จะมีแต่คนที่เขาอาศัยอยู่ละแวกนี้เขาก็จะเห็น
อ่าใช่ใช่ค่ะ
อ๋อมีร้านข้าวหมกไก่แล้วเขาจะมาทานกันที่นี่
ค่ะค่ะ
ช่วงเวลาไหนที่คนมาทานเยอะที่สุด
เอ่อจะเช้าค่ะคนทำงานเราจะเปิดหกโมงเช้าหกหกโมงเช้าเนี่ยเราก็จะตั้งขายแล้วค่ะแล้วก็จะเอ่อขับรถมอเตอร์ไซค์มาซื้อกันแล้วก็บางทีก็เดินมาซื้อกันอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม ครับผม
แล้วก็จะกลางวันก็จะมีนั่งทานก็มีอะค่ะแต่ว่าเราของคือเราจะขายแค่ข้าวหมกไก่อย่างเดียวบางคนก็เบื่อ
ครับ
เราก็เลยจะมีแผนจะขายก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วก็ข้าวหมกข้าวมันไก่เพิ่ม
อ๋อ
อือหือ
ขายขายครบเลย
ครบเลยค่ะ
ทั้ง ข้าวหมกไก่ข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่
<laughs> ค่ะค่ะ
นะฮะแต่ข้าวมันไก่กับก๋วยเตี๋ยวไก่เนี่ยคุณพ่อก็คือไม่ได้ทำเราก็กะว่าจะทำเอง
ไม่ได้ทำค่ะคุณพ่อคุณพ่อขายแต่ข้าวหมกไก่อย่างเดียว
อ๋อ
คือขายตั้งตั้งคือทำเป็นหน้าร้านเนี่ยอยู่หน้าบ้านเขาแล้วก็จะมีแบบคนที่ทำงานขับรถผ่านอะไรเงี้ยค่ะซื้อแล้วก็ขายดีค่ะ
ครับ อ๋อขายดี
อืมค่ะ <laughs> ชมอร่อย
นะฮะก็เลยมาลองลองมาเปิดที่นี่ดู
ค่ะเรามาเปิดที่นี่ดู
ใช่ไหมฮะ ช่วงแรกๆที่เปิดแน่นอนว่ามันต้องมีเรื่องของปัญหาที่เข้ามา
ค่ะ
จุกจิกจุกจิกเยอะแยะเนี่ย
ค่ะ
ช่วงนั้นปัญหาส่วนใหญ่คืออะไรฮะ
ส่วนใหญ่แล้วอะค่ะก็จะเป็นเกี่ยวกับลูกค้ามากกว่าลูกค้าก็คือว่าจะขายคือแรกๆลูกค้าไม่รู้ก็เลยขายก็เลยขายไม่ค่อยออกอะค่ะแล้วก็เราก็แบบทำยังไงดี
อืม
ทำยังไงดีแล้วก็ก็เลยลงเพจลงเพจ Facebook ทีนี้คนก็เลยสั่งค่ะให้แฟนอ่า
สั่งในสั่งใน Facebook
ใช่ค่ะสั่งเป็นถังๆค่ะไปส่ง
โอ
ค่ะแล้วก็จะมีออฟฟิศของแฟนนะคะเขาก็สั่งทุกวันวันละบางวันก็สี่สิบกล่องบางวันก็สามสิบกล่องแล้วแต่
้ โอ้โหแล้วคุณนาทำคนเดียวไหมฮะข้าวหมกไก่นี้
ค่ะ ข้าวหมกไก่คือทำทำกับแฟนค่ะแฟนช่วยค่ะ
ทำกับแฟนด้วย ก็คือช่วยกัน
ช่วยกัน
สับไก่ นะฮะฆาตกรรมไก่ลงไปหมกในหม้อ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะฮะอื้อหือกลิ่นหอมมาก
ค่ะ
นะครับผม ซุปที่นี่นี่อร่อยมาก
อือฮึ
เห็นเขาบอกว่าอย่างนั้นจะมี
ค่ะ
limited ด้วย
ค่ะ
เราจะไม่ทำแบบว่าพร่ำเพรื่อ
<laughs> ค่ะ
นะครับใครที่มาที่นี่นะฮะจะไม่ได้ทานไม่ใช่ทุกคนนะคุณผู้ชม
ค่ะ
ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ทานนะผมบอกได้เลยนะฮะเพราะว่ามันพิเศษตรงไหนฮะซุปที่นี่
เอ่อจะร้อนแล้วก็จะเผ็ดนิดนึงเพราะว่าเพราะว่าเราจะเน้นพริกไทยนิดนึงอะค่ะ
เผ็ดนิดนึง โอ้นะฮะแล้วก็ไม่ใช่แค่ซุป
อือฮึ ค่ะ
ที่ประกอบคู่คู่กันข้าวหมกไก่มันก็ต้องมีปัจจัยอื่นด้วยอย่างเช่นน้ำจิ้ม
ค่ะ อ่า
กับหอมเจียวอันนี้พิเศษยังไงครับ
คือข้าวหมกเนี่ยมันต้องทานกับน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อืม
น้ำจิ้มเผ็ดๆแล้วก็หวานๆค่ะเอ่อแล้วก็จะมีหอมเจียวที่มันต้องกรอบ
โอ้
มันต้องกรอบอะค่ะแล้วก็สด
ปกติเราจะเห็นหอมเจียวในรูปแบบที่แบบ เยิ้มๆหน่อย
อ่าใช่
น้ำตาลน้ำตาลหน่อยแต่อันนี้จะไม่น้ำตาลจะเหลือง
ค่ะ ค่ะอันนี้ไม่มีไม่มีน้ำตาลค่ะไม่ได้ใส่
เออพี่คุณนาฮะผมหมายถึงน้ำตาลสีน้ำตาล <laughs> นี่คืออุปกรณ์ส่วนผสม
<laughs> อ๋อก็ ค่ะ
นะฮะทุกอย่างที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะฮะ
อ่า
เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับอ่ะขั้นตอนแรก
ค่ะ
ตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บ
ตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคือเราข้าวหมกเนี่ยเราจะทำไว้แล้วกลางคืน
อ๋อทำตอนกลางคืนแล้ว
ค่ะกลางคืนแล้วค่ะแล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เราก็เตรียมหม้อ เตรียมข้าวหมกวางเอาจานขึ้นมาเรียงเรียงเรียงแล้วก็เตรียมน้ำซุป น้ำซุปเนี่ยเราจะทำเราจะทำตอนนั้นเลยคือตื่นขึ้นมาเนี่ยทุกอย่างที่โต๊ะเนี่ยต้องพร้อมแล้วก็ทำน้ำซุปน้ำซุปต่อ น้ำอ่าแล้วก็น้ำซุปเนี่ยส่วนผสมของน้ำซุปเนี่ยนะคะก็จะมีกระเทียมกระเทียมปั่นกระเทียมสด
อ๋อ กระเทียมปั่น
กระเทียมสด
เอามาปั่นใส่เครื่องพืดมูลิเน็ต
ใช่ใช่
อ๋อ
ค่ะแล้วก็รากผักชีเอามาทุบเอามาทุบแล้วก็ใส่ลงไป
ครับ เหรอ
แล้วก็เกลือ น้ำตาล ค่ะแล้วก็ผงชูรสนิดหน่อย
อ้าวเดี๋ยวเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับมาเลยเปิดหม้อนะฮะ
ค่ะ อืม เดี๋ยวโทษนะคะ
โอ้โห
เสียบลงไปตรงนี้
เสร็จตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
โอเค น่าสงสารเจ้ายิ่งนัก
<laughs>
จะคงถูก ฆาตกรรมมานาน นะฮะ สีของที่นี่เนี่ยมันจะ เหลืองอลามนะฮะ ไก่เนี่ยต้องเน้นเน้นเป็นชิ้นอย่างนี้นะฮะเนื้อหนักหนักแน่นๆ นะครับต้องเป็นไก่ที่ประกวดนางงามมาแล้วนะครับ
อืม
เราจะไม่เอาไก่ที่แบบว่าผอมแห้งแรงน้อย นะครับแตงกวานี่ก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นแตงกวาจากสวนที่สวิตเซอร์แลนด์นะฮะ
ตลาดเนี่ย
เอาตลาดแล้วฮะ ผมเข้าใจผิดผู้ชมผมเข้าใจผิด เออ
ต้น
ผักเนี่ยหัวใจหลักคือผักต้องสดด้วย
ค่ะผักต้องสดแล้วต้องเขียว มันถึงจะออกมาสวยอะค่ะ
อ่า นะฮะถ้าผักสีแดงนี่ห้ามทาน อ่านี่เลยดูกันนะฮะคุณผู้ชม โอ้โหกลิ่น หอมรันจวนใจจริงๆนะฮะ <laughs> โอ้โหไม่มีความสุขอะไรเช่นนี้ฮะกับการ ดมข้าวหมกข้าวหมกไก่ข้างหน้าผมตรงนี้เอาละนะฮะเรียบร้อยแล้วเสร็จเรียบร้อยพร้อมซุปไก่นะครับอันนี้คือส่วนอกใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นสะโพกค่ะสะโพก <laughs> ไม่ใช่อก
ไก่นี่คือเราต้องเลือกไหมครับว่าต้องไก่แบบไหนยังไง
เอ่อจะไก่จะเน้นชิ้นใหญ่หน่อยอะค่ะเพราะเราขายในราคาสี่สิบบาท
ครับ อ๋อ
ค่ะก็ก็คือจะเน้นไก่ให้ชิ้นมันใหญ่หน่อยถ้าชิ้นเล็กเนี่ยลูกค้าเขาอาจจะแบบไม่พอใจได้
อืมด้วยความโมโหหิวด้วยเนาะครับ
ใช่ใช่
เดินมาหิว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 โห เหมือนกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่นะคุณผู้ชมนะฮะแต่นี่ไม่ใช่แม่นี่อยากฆ่านะครับผม
ค่ะ <laughs>
อือหือ อืม โอเคเลย
ค่ะ
อือหือ เดี๋ยวชิมหอมเจียวบ้างนะฮะ กรอบ
อืม
อย่างที่บอก
ค่ะ
กรอบมากเดี๋ยวคุณผู้ชมคุณดูผมกินนะฮะเขาปิดรายการเลยดีกว่านะฮะอ้าวยังใช่ไหม
<laughs>
<laughs> โอ้โหอร่อยจริงๆอร่อยมากนะฮะไม่ได้มีเพียงแค่ข้าวหมกไก่แบบนี้อย่างเดียว
ยังค่ะยัง ค่ะมีไก่ทอดด้วย
มีไก่ทอดด้วยนะฮะแล้วไก่ทอดนี่เตรียมยังไงครับ
ค่ะ ไก่ทอดก็คือเราก็จะ ทอดตอนตื่นเอ่อ ตื่นเช้ามาเนี่ยเราต้องทอดเลยเพราะว่าไก่มันจะได้กรอบ
อื
ค่ะ
ม
ก็ก็ก็คือตื่นเช้ามาเนี่ยเราก็เตรียมไก่น้ำซุปไก่ทอดกับน้ำซุป
ร้านอยู่ตั้งอยู่ตรงไหนเข้ามาตรงไหนอยู่สังเกตอยู่ตรงไหนฮะ
อ่าถ้าเกิดเข้าทางเข้าจะเข้าได้หลายทางอะค่ะเข้าทางหน้ารามก็ได้ทางลาดพร้าวก็ได้ถ้าเข้าหน้าละเอ่อทางรามคำแหงเนี่ยจะเข้าซอยรามคำแหงห้าสิบสามนะคะตรงเข้ามาข้ามข้ามสะพานมาตรงเข้ามาเรื่อยๆอะค่ะเออแล้วก็จะเจอซอยสันประเสริฐเจอซอยสันประเสริฐแล้วก็เลี้ยวขวามาเลี้ยวขวามาเอ่อสักสองร้อยเมตรแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งนะคะตรงมาจนสุดซอยก็จะเจอร้าน
อ่า
ค่ะถ้าเกิดเข้ามาทางซอยลาดพร้าวร้อยสิบสอง ก็คือตรงเข้ามาจนสุดซอยเลยสุดซอยเลยแล้วจะเจอแยกเจอเจอสามแยกให้เลี้ยวซ้ายแล้วเข้าเข้าเข้าซอยสันประเสริฐนั่นแหละค่ะ
อืม อ๋อ
อืม
นะฮะก็จะเจอคุณนานะครับอยู่หน้าร้านนะครับแล้วก็ตะโกนเรียก
ค่ะใช่ <laughs> ถูกต้อง
หมอไก่แล้วจะหมอไก่ หมอไก่แล้วหมอไก่เออนะฮะก็มาทานกันได้
<laughs> ค่ะ
อร่อยอร่อยแน่นอนนะฮะโอ้โหสุดยอดมากอย่างนี้อยากให้ฝาก Facebook Fanpage หน่อยว่าเออเข้าไปดูเดี๋ยวจะสั่ง
อืม
Delivery สำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพ
ค่ะ
แล้วก็แถบปริมณฑลใกล้ๆ
ค่ะ
นะฮะยังไงเลยครับบอกได้เลยฮะ
ค่ะก็ถ้าทางในเอ่อเข้ามาทาง Facebook อะค่ะจะเป็นเพจก็คือเพจชื่อร้านข้าวหมกไก่บังลีมค่ะหรือว่าเป็น Facebook ของนาเองก็คือชื่อฮุสนานามสกุลเอ่อมีชื่อฮุสนามูฮัมหมัดตาเฮด ค่ะเข้ามา inbox ถามก็ได้หรือว่าเข้ามาทาง เอ่อ Facebook อีกอันหนึ่งคือของแฟนนะคะคือชื่อเอ่อ Facebook อนิรุธอุ่นอำไพ inbox มาก็ได้มาถาม
ครับ
ถามทาง
ถามทางได้นะครับ
ค่ะ
ใจดีพ่อค้าแม่ค้าใจดีนะครับผมก็คุยกันได้นะฮะแล้วก็มี
<laughs> ค่ะ
Delivery ที่แบบส่งเป็นกล่องใหญ่ๆขนาดนี้ราคาจานละเท่าไหร่ฮะ
ค่ะ อ่าถ้าเป็นข้าวหมกไก่ต้มเนี่ยอยู่ในราคาสี่สิบบาทแต่ถ้าเป็นข้าวหมกไก่ทอดอยู่ในราคาสี่สิบห้าบาท
ครับ อ่านะฮะเพราะว่ากรรมวิธีในการทำก็ต้อง
ก็ต้องใช้เครื่องเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช้เครื่องเยอะกว่านะครับผมนะฮะอ่ะเดี๋ยวท้ายนี้นะครับให้คุณนาฝากอะไรถึงคุณผู้ชมเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกำลังใจใครที่กำลังท้อแท้ออกจากงานมาหรือว่าตกงานอยู่นะครับอยากจะให้เขาเริ่มต้นใหม่ๆกับการทำธุรกิจแบบนี้เหมือนที่คุณนาทำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้กำลังใจอะไรเขาบ้างครับ
เอ่อนาก็ผ่านมาผ่านมาแล้วอะค่ะเอ่อนาทำงานเนี่ยตั้งแต่อายุสิบหกปีค่ะก็อยากจะให้กำลังใจอยากฝากรายการ
อืม
เอ่อตกงานอย่าตกใจค่ะให้กำลังใจกับคนที่เอ่อตอนนี้กำลังกำลังกำลังท้อกับการตกงานอยู่ไม่เป็นไรค่ะเราเราต้องสู้ค่ะเราห้ามท้อท้อไม่ได้อะค่ะ
ตกงานอย่าตกใจครับ ใช่ครับ
การขายการค้าขายเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นอาชีพที่น่าอายอะไรอะค่ะ
ครับ
ค่ะเราเราก็เหมือนให้กำลังใจตัวเองที่ที่แบบทำอาชีพแบบนี้แล้วก็เป็นอาชีพที่สุจริต
ครับ
ค่ะ
นะฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะต้องสู้ต้องสู้จึงจะชนะแล้วคุณนาทำเนี่ยชนะ
ต้องสู้ ชนะ
<laughs> นะฮะโอ้โหคุยกันสนุกสนานเลยนะครับตอนนี้ซ้อมผมเริ่มหิวแล้วนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตทานต่อเลยนะฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะเชิญทานได้เลย ค่ะ
<laughs> ในสตูคงหิวกันแล้วใช่ไหมล่ะไม่เป็นไรนะยังไงผมขออนุญาตกินก่อนนะครับอร่อย
ทานได้แล้วค่ะไม่ต้องทาน
เอาเหรอฮะ
คุณผู้ชมคะขอแอบกลืนน้ำลายแป๊บหนึ่งหิวข้าวอาจารย์
เราถามพิกัดกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราต้องกลับไปพิสูจน์กันด้วยตัวเองด้วยคุณเมย์
จริงๆเมื่อกี้กลืนน้ำลายไม่ใช่มุกนะกลืนจริงหิวจริงเพราะว่า
หิวจริง เอาละนะครับทีนี้
ครับ
น้ำลายไหลมากเพราะว่าข้างหน้าก็มีอยู่สองจานนะคะ
ค่ะ
ฮุสนาต้องถามหน่อยต้องบอกว่าสูตรเด็ดข้าวหมกเนี่ยที่ทำให้บังเนี่ยถึงกับติดใจ
<laughs>
ต้องดีนะตอนนั้นแต่งงานแล้วนะถ้าไม่
อ่า
นะมันมีสูตรเด็ดเคล็ดลับยังไงถามหน่อยรุ่นคุณพ่ออ่ะ
เคล็ดลับเหรอคะก็
เออ
อาอาจจะเป็นเพราะว่าเครื่องเทศหรือเปล่า
ค่ะ
อ่าเครื่องเทศนี่จะเราจะเน้นเน้นเลยค่ะพวกเครื่องเทศเอ่อ
อะไรบ้างเครื่องเทศเพราะว่าเราเป็นไทยพุทธอาจจะไม่รู้อ่ะ
จะมีก็มีเอ่อหมายถึงว่าคือหมายหมายถึงว่าส่วนผสมเหรอคะ
เราทานเป็นอย่างเดียว ที่ผสมผสมใช่
ก็จะมีรากผักชีมีเอ่อขิง
ขิง
มีเอ่อมะเขือเทศอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีใบสะระแหน่
คือจำนวนที่เขาใช้อาจจะมันมีสูตรพิเศษ
อ่ะ อืม ใช
น่า
นะเรา
ใช่ใช่
่
เราไม่ต้องบอกหรอกว่าใส่เท่าไหร่เงี้ยเพราะเป็นสูตรลับของเรานะเข้าใจ
อ่าค่ะ
ความความหอมนี่จะอยู่ที่กุระหม่า
ได้
อ่า
เรา
อะไร
ใช่กุระหมา
จะใส่เขาเรียกว่าเครื่องกุระหม่า
อ๋อ
เป็นเครื่องเทศชนิดหนึ่ง
ใช่ครับ
อ๋อเห็นไหมช่วยช่วยด้วยนะเพราะว่าเราเราอาจจะต่างศาสนาไงบางบางอันเราก็จำชื่อ
นะ นะครับ ครับ
อ่า
ไม่ได้ไม่
ครับ
ค่ะ
รู้จักอ่ะถามหน่อยถามฮาริมหน่อยว่าจริงๆแล้วพอเริ่มมาเอ๊ะชอบแล้วแหละรสชาติข้าวหมกไก่ของพ่อตาเนี่ย
อืม
ขอให้ขอพ่อตามาขายขอได้เหรอเออ
ก็
พ่อตาไม่หวงเหรอ
เราก็พยายามจีบ
ไม่
เออ
อยู่หลายทีว่าเราจะไปต่อ
นั่นไง คงไม่ใช่ครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ เพราะเขาไม่ให้ใครเลยนะ
อ่า
สูตรนี้ก็คือสูตรนี้มันเป็นสูตรจาก
อ่า ค่ะ
เขาเรียกว่า
รุ่นสู่รุ่นดั้งเดิมหรือเปล่าอ่า
ลุง อีกแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะปู่อะฮะ
ต้นตระกูลต้นตระกูลคุณพ่อแหละ
ครับ
เข้ามา
อ่าค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็แสดงว่าเขา เราก็ต้องขายไอเดียหรือขายแนวความคิดยังไงไหมครับว่า พอเราเอาสูตรของเขามาทำแล้ว
อืม
หนึ่ง สูตรจะยังคงเป็นความลับอยู่สอง
อืม
ความอร่อยจะยัง
ครับ
ส่งต่อไปได้ ไม่ทำชื่อเสีย ไม่ทำให้ร้านเดิมที่เขาขายดี ๆ อยู่แล้วเนี่ยขายไม่ดี
อาจารย์เมย์รู้ข้อนี้
ครับ
ครับ
ฮาริมเอาฮุสนาเป็นตัวประกัน เพราะว่ามีลูกสาวอยู่ไงต้องให้ฮุส
ใช่
<laughs>
นาช่วยใช่ไหมช่วย
ค่ะ
ฮุสนาช่วยยังไงช่วยคุยกับคุณพ่อยังไงอะ
ก็ก็คือพ่อให้ขายอยู่แล้วปกติก็คือเออแล้วก็ขออะค่ะขอขอคุณพ่อแล้วแต่ว่าก่อนที่จะขอคุณพ่อเนี่ยต้องขอป้าก่อนป้านี่คือเป็นเป็นคนที่คนคนคิดขึ้นมาเป็นคนสอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
คุณพ่อขึ้นมาก่อน อ่า
ครับ
อ๋อโอ้ตายแล้วหลายซับซ้อนนะอาจารย์
<laughs> ค่ะ
แต่แต่ผมว่าปัจจัยที่สำคัญที่สุด
generation ของเขานะ ค่ะ
ก็คือเรา โฆษณาอาจจะต้องสร้างความมั่นใจให้คุณพ่อหรือว่าคุณป้าเนี่ยมั่นใจว่า
ค่ะ
พอเราทำแล้วเนี่ยคุณภาพยังคงเดิม
อืม
เพราะถ้าเราสังเกตหลาย ๆ ร้านที่พอลูกไปเปิด
ค่ะ
หลานไปเปิด คุณภาพเนี่ยมันเริ่มแผ่วไป
ใช่
ใช
อืม
ซึ่งถ้าเราทำอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะไปสะท้อนที่ร้านต้นตำรับด้วย
่
เ
อืมใช่
ถูก
ขาก็ถึงกลัวกัน
ค่ะ อืม
ใช่
อาจารย์มีหนึ่งคำถามต้องถามเพิ่งนึกออกเพราะปกติเราจะเจอน้อยที่เป็นคู่สามีภรรยานะคะเราก็เพิ่งแต่งงานหนึ่งปี
ครับ
ต้นทุน เงินที่จะต้องบอกว่ามาเปิดกิจการเนี่ยเราได้มาจากไหนจำนวนเท่าไหร่
คือเป็นตอนแรกก็จะเป็นเงินสินสอดแรกแหละ
เออ
ก็ใช่น้องเขาเก็บไว้
สินสอดแรกอ่า ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก่อนก่อนที่จะไปขอเนี่ยเขาเขามี
ไม่ใช่สินสอด
<laughs>
แอบอะไรมา
นะครับก็ก่อนที่จะไปขอสูตรนี้มานะครับพ่อ
ค่ะ ฮุสนาหัวเราะฮุสนาชอบใจ
พ่อตาบอกว่าตอนแรกก็ยังไม่ยอมนะ
ครับ
ค่ะ
คือคือผมมาบอกว่าเขาบอกว่าต้องมาฝึกทำกับเขาสี่เดือน
โอ้
อา
รสคือต้องมาปรุงรสอะไรกับเขาเนี่ย
สี่เดือน
สี่เดือนตี
อืม
ค่ะ
สองครับต้องตื่นตีสองไปเพราะ
ตื่นตีสอง แล้วเราทำไหมเราเราตกลงไหมข้อ
พ่อตาฝึก ผมเป็นคนขับรถครับ
ค่ะ
ไปส่งไปรับ
อ๋อ
คือตกลงฝึก
นะครับ
สี่ เดือน อะ ฮุดนาไป ฉันขับรถ
ใช่ครับแล้วก็
อา
อ๋อ
ใช่ครับ
คนที่ฝึกคือฮุสนา
<chuckles>
<laughs> ก็ฝึกทั้งคู่แหละ
อ่า
แต่
อ่า
แต่ว่า
ว่าจะเป็นหนักคือฮุสนา
เป็นอ้าวแต่ว่าฮุสนาก็เจอคุณพ่อขายมาตั้งแต่เด็กไม่ใช่เหรอลูก
ครับ
คือไม่ได้ไม่ได้ศึกษาอะไรตรงนี้เลย
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าเอออยู่กันคนละบ้านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อาจารย์เมื่อกี้แอบคุยนอกรอบถึงการตลาด
ครับ
ฮาริมบอกว่าที่ออฟฟิศ ประจำเลย
รับออเดอร์เพิ่ม
อ่าใช่
ใช่นี่ไงเป็นข้อดีของถ้าทำงานประจำอยู่
อ่า ครับ
<laughs> เรามีข้อดีการประจำ
ใช่
ครับ
นิดนึง
คือคือบางครั้งเนี่ยเรามีเครือข่ายเราก็ต้องใช้เครือข่ายอะไรให้
ค่ะ
ค่ะ
เป็นประโยชน์แล้วก็เครือข่ายนั้นไม่ได้หมายความว่าเราจะไปเอาประโยชน์จากเพื่อนเราจะไปขายอย่างเดียวไม่ใช่เราก็สามารถขายสินค้าที่มันคุ้มค่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำให้เขาได้ทานอิ่มอร่อยและเราก็มีรายได้
อ่ะ ถามในตัวแทนของหนุ่มออฟฟิศบ้างดีกว่า เพราะหลายคนบอกว่า เอ๊ะ ถ้าสามีภรรยาทำธุรกิจด้วยกัน
ครับ
สามีนั้นยังทำงานอยู่ที่บริษัท จะมีช่องทางในการช่วยภรรยายังไงบ้าง ฮาริมเล่าซิว่าเพื่อนๆสั่งออเดอร์ยังไงบ้าง เวลาไปทำงาน
ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่แฟนจะไปทำเนี่ยเราบอกว่าไปทำเลยยังไงก็ขายได้
ค่ะ อู้
เพราะว่า
อาจารย์ทัศนคติสองคนนี้นะ
คนที่ออฟฟิศ
ดีจัง
ใช่ครับ เพราะว่าที่ออฟฟิศเนี่ยชอบกินอะไรที่แบบรสชาติที่มันอร่อย
อ๋อ ค่ะ
เขาจะเน้นอาหารที่มีคุณภาพและอร่อยสะอาด
ที่ดูจากคุณฮาริมแล้วได้
นะครับก็คือเราก็เป็นเป็นทีม
อ่า
service อยู่แล้ว คนก็รู้จักเยอะ
ทีม service
นะครับใช่ครับ ก็
อ่า
ค่ะ
คือทำเกี่ยวกับ network video conference อะไรเงี้ยครับทุกคนก็รู้จักหมด
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับในที่ออฟฟิศพอผมบอกว่าผมจะขายข้าวหมก ขอชิมหน่อยนะครับผมก็เลยตอนแรกตลาดแรกเลยคือ
อืม
ให้ทุกคนกินฟรี เอาไปวางแผนที่แผนที่ไว้
ค่ะ
นะครับ ก็ติดป้ายไว้นะครับ
ทานฟรีเลย
แป๊บเดียวครับออเดอร์มาเลยวันแรก ร้อยยี่สิบ กล่อง
โอ้โหอาจารย์ค่ะอาจารย์คอมเมนต์หน่อยสิคะวิธีการทำการตลาดของน้องเป็นยังไงบ้าง
ว้า ว ผมว่าถ้าถ้าเรามีทุนและเราทำอย่างนั้นได้เนี่ยโอเคเลยวางให้คนทานฟรีแต่ต้องเป็นคนทานฟรีที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเราถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราไปทานที่ตรงอื่นแล้วเขาเขาอาจจะทานฟรีชอบแต่เขาอาจจะกลับมาซื้อเราไม่ถูกแต่เนี่ยเขารู้แล้วว่าเขาจะสั่งกับใคร
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครับ
ถูกไหมครับก็หมายถึงว่าเราก็เป็นของขวัญเราอยู่ด้วยกันเราก็มีโอกาสได้เอาของดีๆไปให้เขาลองทานพอเราลองทานและเรามีทุนเขาก็มีโอกาสต่อยอดกับเราได้นะ
ใช่ครับ ครับ ใช่
ค่ะ
ครับและที่สำคัญที่สุดเราก็ต้องรักษาคุณภาพแล้วก็ส่งต่อ
ครับ
นะครับ
อ่ะคุณผู้ชมค่ะพักสักครู่เดียวนะคะ เพราะว่าต้องบอกว่าการตลาดของบังลีมนั้นไม่ใช่ธรรมดาสักครู่เดียวค่ะ
ครับ